แบบ
เนี่ยน้ำแห้งนะเมื่อก่อนน้ำเยอะ
คอพอดีอ่ะตรงเนี้ย
ไป ไปเด้ว่ายไปหาลุงเนี่ย
มาดิ คอพอดีเลยคอลุงพอดีเลย อ่า เย็นมาก
เดี๋ยวนะ
อยู่ได้ทั้งวันนะแบบนี้ อยู่ได้ทั้งวันนะแบบนี้ อยู่ได้ทั้งวัน อ่า อ่าดิ อยู่ได้ทั้งวันเลยแบบนี้
อ่างมันลอยได้อ่ะพี่
มาเลยลงมาเลย
ว่ายเองว่ายเอง
เอาไหว้ไหว้ดิ ไหว้ดิ
ว่ายเองไม่กอดลุงหรอกว่ายเลยว่ายไปกับลุงอ่ะ
ไหว้เอง อ่ะจับลุงได้แต่ไหว้เองนะ
ไว้นี่แหละ
อ้าวเรียบร้อยเสร็จสิ
ไหว้เองไหว้เองไหว้เองไหว้
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่แพ้ปล่อยเลย
ไหว้เองปล่อยแล้ว
เติ้ลว่ายเติ้ลก็ว่ายเองเป็นอ่ะลูกเติ้ลว่ายเองเด้
ไหว้ไหว้ไหว้เอามือเอามือกวักน้ำแบบเนี้ย เอองั้นแหละเยี่ยม
เออ
ทำเบาๆดิ เบาๆ
นะดูดูไม่ได้
ไอ้ไอ้นั่นไปไหนต่อต่อ
เออไม่ต้องล่มหรอกตรงนี้ล่มอยู่แล้ว
ต่อนะจะมา ต่อวิวดี ต่อไม่มา ต่อไม่มาดูวิวเนี่ยต้นไม้เนี่ย
เออไม่มีอ่ะ
ต่อมาดูวิว ไม่เป็นไรพี่จะอยู่กับหลานตรงนี้